โดนแล้วจ้าพี่จ๋า ดูดตี
แตก
ทู damage ตบโอเค
ติไปแล้วด้วย
โอ้โอ้
ป้องป้อง ตูมตูมเป็นบ้าอะไรล่ะเพื่อนเป็นอะไรล่ะเพื่อนเป็นอะไรล่ะเพื่อนอุ้ยอูเวอร์
หาย
ไปละโดนอันติตูเลน
ไปเถอะ
อ้า
โอ้ยเชี่ย combo มันโคตรกวนตีนเลยสัตว์ เอาเชี่ยกูโดดทำไมอะ
อ้าว
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นโหมดใหม่ของ ROV นะครับที่มีชื่อว่า Double Ultimate Mode นั่นเองนะครับโหมดนี้สามารถเข้าได้ง่ายๆนะครับเราจะเห็นนี่เป็นรูปคีล่าปะคีล่าที่แบบเนี่ยนั่งยิ้มอยู่แล้วก็คิดถึงหน้ากาลีแล้วก็โบกมือเงี้ยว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 ตรงเนี้ยนะครับเรากดเข้าไปได้เลยครับโหมดใหม่เราเล่นตรงนี้เลยเนี่ยกดจิ้มเข้าไปปุ๊บนะครับเล่นกับเพื่อนได้ห้าคนเลยหรือว่าจะโซโล่ก็ได้โหมดนี้อธิบายง่ายๆครับเราจะเลือกตัวละครมาหนึ่งตัวละครตัวละครตัวนั้นเนี่ยจะมี skill อะไรทุกอย่างตามปกติหมดนะครับแต่ที่เปลี่ยนไปครับตัวละครตัวนั้นตอนเลือกตัวละครเสร็จแล้วแบบทุกอย่างจบแต่แทนที่จะเริ่มเกมเนี่ยมันยังไม่เริ่มเกมนะครับมันจะเด้งหน้าตัวละครอีกสามตัวของมาให้เรานะครับให้เราเลือก ulti ของตัวละครนั้นๆนะครับคือมันเนี่ยจะมี ultimate สอง ultimate ในหนึ่งตัวละครแหละบอกเลยว่าโหมดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะปั่นมากๆนะครับเช่นไฮยาเตะเอา ulti ของลิโป้มาแบบนี้นะครับอันเปิด ulti ลิโป้แล้วก็เปิดคุเนบิดรูทเป็นคุเนบิดดูดเลือดแต่ก็หรือปา skill ดึกแล้วก็เลือดเด้งแบบน่ากลัวน่าเกลียดอะไรเงี้ยนะครับหรือว่ามาลอดที่ผมเล่นในเกมนี้เนี่ยก็เอา ulti ของแอสตริดมานะครับอย่างที่เราเห็นกันว่ามาลอดเนี่ย ulti true damage ปาด true damage ดูดก็เพิ่มเกราะนะครับแล้วแอสติดเปิด ulti อมตะแล้วปาดเนี่ย true damage ผมบอกเลยว่าโหมดนี้สนุกมากๆนะครับความปั่นความสนุกของโหมดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับอ่ะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับใครดูแล้วชอบก็กดแชร์กันก็ได้นะครับไปไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม
ดูเลือดนาคอสไว้
เฮ้ยขี่แล้วอันติชุบได้เว้ยเฮ้ย
เวลิกูดเลยวะเฮ้ย
อายามีชุบเหรอโอ้โห
ไอ้เหี้ยโคตรโกงไอ้สัส เฮ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โดนลุมโดนลุมโดนลุมแต่ไม่เป็นไรมีไดโบจ้าชุบ อ้าว
เออเออไม่เอาติด
เหี้ยอะไรเนี่ย กูก็คิดว่าแบบเออกูสู้เต็มที่เชื่อมีชุบ
มันดูดเลือด
ทำไงแล้วกัน
อ่ะไปเกาะหัวคนอื่นเลยพี่ขอโอ้โหเอาอีกแล้วเหรอ
อืมมาถามมาแล้วกันพี่
ไอ้เชื่อนี่ อยู่อยู่ต่อแล้วกัน
ไปถามไอ้พวกนี้แล้วกันว่ามันจะเอายังไง
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปตูม โดนกูมึงโดนกู โอ้เจ็บเจ็บกูโดนมึงแล้ว อันนี้เราเคลี้ยงกันแบบยับยับเลยนะ
ใช่
เกมนี้ใครคนเล่นจริงจัง
อย่าใช้ว่า
ที่ผ่ายแล้วโอ้โห
อย่าใช้ว่าเราใช้คำว่ากู
ใช้คำว่าเราก็ได้นะจริง
<laughs> มันมาสองสยองขวัญนาทีมันอะ
ตั้งแต่เริ่มแล้ว
ฮายาฮายาทูเรนน่าจะลงไปนะระวังด้วย
โอ้งปาดทีพัน เดี๋ยวรอ late game เจอปาดทีล้านหยอก เอ้ย ulti ลุกนี่หว่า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 
เอาว่ะเอาว่ะ
โอ้ยมีชุบแล้วมีชุบแล้วมันไม่ตีด้วย
มันไม่ตี
เออมึงไม่ตีกูเหรอขอโทษครับพี่ไม่มีใครตายเยอะเท่ากูแล้วไม่ต้องห่วง
เอมิลี่ลงไปหาบอสนะ
เอาอีกแล้วเหรอ ไม่เล่นพี่พี่ พี่ผมขอโทษพี่ พี่ พอได้แล้วพี่ พอได้แล้วพี่
บอสไม่เจอ
มึงพอเถอะ
แต่
มึงพอเถอะ โอ้ยเจ๊โอ้ยสวยโอ้ยชุบบนหัวเลยเป็นไง
หัวด้วยประเด็นนะ
เออยังดีเว้ย
เอ้า
จังหวะเสียวพอดี
เฮ้ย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 มึงขึ้น
จะคือที่คนโดน
สู้เขาสู้เขา ขอออกของก่อน ยังไม่มีของสู้ใครไม่ได้กูแบบเก็บขยะกินก่อน เอ้ยอะไรทีมกดยอมแพ้สิมันติ่มจังวะ
เลยวะ
โดนแค่นี้เองยังตายไม่ครบยี่สิบตัวยังไม่แพ้
เออ
หมายถึงคนละ
รีบอะ
เฮ้ยทำไมเลือดเต็มวะอ๋อมันมีดูดเลือดฮิปโป้
เฮ้ยเดี๋ยวกู
อ้อ กูตายแค่ห้าตัวเอง ในห้านาที
เอาเลยนะ
<laughs> กูจะโดนมันลุมขืนใจอีกแล้วไอ้สัตว์
สวยโอ๊ต
เข้าใจเยอะ
เก่งแต่กับกูเนี่ย
อืม
มันแคมป์รัวๆเลยว่ะโอ๊ตตรงมึงอะ
ไอ้เหี้ย
ว่าจะพัก
ไอ้มันแคมป์รัวๆเลยเลย
เอมิลี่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 เฮ้ยเอมิลี่มันเริ่มไม่ไหวกับเราแล้ววะ
ที่เริ่มมีของนะ
damage เริ่มรับไม่ไหวอ่ะ
ใช่มันเริ่มแบบยืนไม่ไหวแล้วมันแบบพอพี่จะอย่าทำหนูเลยนะมันพูดเงี้ย น้องแมวพร้อมไหม
เห็นละ
พร้อมพี่
เวน
โอ้โหปีเกอร์ป่านหายเลย
<laughs>
เอ๊ะ
ยักษ์ ยักษ์แดงยักษ์แดง
ทำอะไรไม่ได้อะมัน
เดี๋ยว
กูก็ฆ่าทุกคนได้ตังค์เยอะหมดอ่ะโอ้โอ้โอ้แต่ตัวเองก็โดน
เฮ้ยกดทำไมวะ
เออรีบไปรีบไป
งงกันพี่กดทำไม
ตูม ชาร์จก็ไปเจะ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 
อ้าวชิบหายแล้ว ยัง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 ได้อยู่
โอ้โอ้โอ้ โอ้เชี่ยเฮ้ยเราเริ่มเราเริ่มตึงแล้ววะ
อุ๊ยเน็ตเน็ต
จากต้นเกมที่เราไปเก็บขยะแดกกันมา
ต้องห่วงพี่ยังไง
อาคอสไปเลยเคน
สกิลที่มี ดาว
เคนเลือดตัวจริงไปเลย นั่นแหละนั่นแหละ ไอ้มันยืนยั่วมันยืนยั่ว
อ่าไม่เอา
ไปละโดนอันติตูเลน
ไปเถอะ
อ้าว
โอ้ยเชี่ยคอมโบมันโคตรกวนตีนเลยสัตว์ เอาเชี่ยกูโดดทำไมอะ
อ่ะอ้าว
โอ้
โอ้ย
โอ้โห
อุ้ย
อันนั้นพี่ปานใช่ไหมเฮียโหล
เชี่ย เวียตกใจเลยสัตว์ มาละ ตัวตึง
นี่กูสงสารชาลีมากกว่าตัวเองอีกไอ้สัส
โอ้ยเน็ต
ตูมตูมเป็นบ้าอะไรล่ะเพื่อนเป็นอะไรล่ะเพื่อนเป็นอะไรล่ะเพื่อนอุ้ยอูเวอร์
หายหาย
บอกเลยว่าเวอร์จะอ้าวเหี้ย
เอออะ
พยาเจ็บพยาเจ็บพยาเจ็บ
หาย ไม่มีเกิดด้วย
ไปเลยซิกซี่คุ้งโอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวไอเวน
เคนระวังนะ
อากา
เวน ตืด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 หกพัน
มีเกิดพี่มีเกิด
พี่ลืมไปเลยพี่ไม่ได้ดูนะว่ามันมีเกิดป้าบเอาอีกหกพันไป
จะบอกบล็อกขายรองเท้าแล้ว
<laughs> อย่าไปบอกใครเขาดิ
เอ้ยกูก็ไม่น่ามารู้รับรู้อะไรแบบนี้เลย
<laughs>
ก็ว่าทำไมรู้สึกอย่างเดินเร็วอยู่ดีมันเดินช้าขึ้นมา
ประเทศ Aov เนี่ยใครก็ได้ มาหลอดสู้หมด
ไม่มี ไม่มี
ใส่ทุกอย่าง
อืม
อู้
อยู่นู่นนะพี่
อื้อหือ
ตูมดูด
เจ็บเจ็บ
มีคนโดนปาดไปห้าพันจ้า
แตก
โอ้โหแตก แต่ล้มแต่ลุกครับ
น้องเมียวน้องเมียว
เราเป็นคนล้มแล้วลุกเจ็ดพัน
ขึ้นไป
อายากำลังมาทางซ้ายนะ
อุ้ย ปาดเจ็ดพันแล้วเพื่อน
<coughs> อายาไม่มา
เอ้ยนาคอนไปแทงนี่เป็นแทงอะ
เออมาแล้วเดี๋ยวไปล่อสกิลให้
<laughs>
ไปทุกคนมาตีกู
โหมดนี้มัน damage มันยิ่งยังแรงๆอยู่พี่
อาจจะ
ฮึบโป๊ะป้วงไอ้เชี่ยตีไม่ติดตีไม่ติด
ปึ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ ไป
ช็อกตูม
สัตว์
ปาดตูมห้าพันตูม
หายคู่
ระเบิดเดินได้
ระเบิดได้ได้
อุ้ยสับหนึ่งที
โอ้โห
นี่
ถอยเลยถอยเลย
เริ่มเปิดตีแล้วน้องแมว สู้เขา ปาดปุ๊บปาดต่อเรียบร้อยหกพันเก้า
เอ้ ย
เออ อะไรกันวะเนี่ยแต่ว่า
ไอ้เชี่ย โคตรคลั่งสองปาด
ว่ากูไม่ใช่ตัว damage อะ เหมือนกูเป็นตัวซีซีให้มึง
เออมึงเป็นตัวแท้งส่วนกูเป็น damage น่ากลัวเหลือเกิน
เน็ต เน็ตมัน delay จริงอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
มาแล้วจ้า ทวิง
อ้าวไม่โดนอ้าวชิบหาย
ไม่โดนใครเลยสัตว์
เออสตาร์ทได้
แต่ตีปกติเอา โอ้โหเชี่ยเอ้า
ชิบหายเฮ้ยเฮ้ย
ก็ไม่ทัน
ชุบไม่
โอ้ย
ไอ้เชี่ย
ติดโอ้กูดูดไม่โดนกูดูดไม่โดน
ช้า
โทษกูดูดไม่โดนโอ้ดาบแดงหกเล่มของเรา กูเหมือนโยนเกมอะดูไอเทมกูดิ ไอ้เหี้ย
หน้าไปหน่อย
เฮ้ยมันแบลดาร์กปะเนี่ย
เฮีย
มันไม่กล้าหรอกมันไม่กล้าทำแบบนั้นหรอก
นี่ไงไฮยาเตะ
มึงไหวกับมันเหรอ ไอ้เหี้ยเนื้อแข็งทุกรอบเลยสัตว์
แข็ง
<laughs> ลั่นเลย <laughs> ตกใจลั่นเลยเพิ่งไปเจอ
มีมีคนการละ
เฮ้ยมันตีดาร์กมันตีดาร์ก
ไปเตรียมตัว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 มีคนตีดัก
โดดเลยโดดโดดโดด
ใจเย็นยังไม่มีโดด โดดแล้วจ้าพี่จ๋า ดูดตี
แตก
ทูดาเมจตบโอเค
ตีไปแล้วด้วย
โอ้โอ้
โป้งโป้ง
ไฮยาเตะ
เฮ้ยพี่
ไอ้
อยู่ขวา
ฮายา
เกิด
โอ้หลังเข้า
มาตรงนี้
เกิดเกิด เกิด
เฮียทูเลนไปนู่น
เฮ้ย
คน
แล้วเจทูเลน
กำลังกลับไปช่วยนะจ๊ะ โอ
โอ้ยาก้ลำบากเหลือเกิน
กูอยากออกดาบแดงสักหกเล่มไอ้สัตว์ โป้งโป้ง มึงมาไอ้สัตว์
ไปเลยเดี๋ยวกันบ้านเอง
พี่ถ้าออก ออกของได้เก้าชิ้นนี่พี่ก็ออกแล้วนะจริง
โอ้ยตายเอาน้องแมวไม่ชุบอ่ะ
ไม่มีพี่ครูดาวอยู่
เอ้า กี่วิวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮียฮายา
วิสุดท้ายพี่เชื่อไหมอะ
กระโดดขึ้นหัวกระโดดขึ้นหัวกระโดดขึ้นหัวเออ
กดอันติ
ยังกันได้อยู่แหละ
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้
พยาสู้ชีวิตไอ้สัตว์ อ้าว
อ้าวทุบ
ไอ้เจ้าแมวไม่ช้านี่หว่า
มึงทุบใคร
มือช้าแบบโอ้ย
โคตรช้าความรู้สึก
ช้า
เหี้ย ไม่หมายถึงทีมมันทีมเราเนี่ยโดน
ไปมีมีโอ๊ตอยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะตายจะตายเพราะไอ้ชีฟเนี่ย
ออกดูดเลือดไปนิดนึงก็ดี
ตีแรงก็ตายพี่
เดี๋ยวล่างโดนเตะปากแล้วเตะหน้าแล้ว ตบแล้วกูตบมาแล้ว โอเค
พยายามมา
ตบ
ช็อกแม่งไอ้สัตว์อ้าวล่วงอ้าวดีนะมีเกิด
คีบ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 ไอ้สัตว์คีบ
คลิป
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
คลิปคลิปใหญ่มา
พยาใช้แข่งไปเหรอเมื่อกี้
เออใช้แข็งใช้แข็ง
เพราะเน็ตกูไหลอะนะ
อ้าว
ไอ้สัตว์มันจะทุบกูมันจะทุบบ้านไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแบบเกมนี้แบบคีปแม่งเก่งกว่าคนอีกไอ้สัตว์ คีปบอกกูไม่ได้โหดแค่ของมึงตันหกช่องแต่กูเก่งขึ้นเรื่อยๆ
ถึกสัส